สวัสดีค่ะ วันนี้ตุ๊กจะมาแนะนำหม้อเก็บความร้อนของขิงเรานะคะ เวลาเราต้มขิงเนี่ยมันจะทำให้เราประหยัดเวลาประหยัดเชื้อเพลิงนะคะ เราต้มขิงร้อนๆเนี่ยเดือดปุดๆเนี่ยประมาณสักครึ่งชั่วโมง จากนั้นเรามาทิ้งไว้ตัวนี้เป็นหม้อเก็บความร้อน มันจะเอาความร้อนในตัวหม้อมันเองเนี่ยค่ะ มาทำให้มันอุ่น เหมือนกับเราตุ๋นไปในตัวโดยใช้ความร้อนตัวมันเองมาตุ๋นตัวมันเองนะคะ มันจะทำให้รสชาติของขิงอร่อยขึ้นแล้วก็ประหยัดไฟประหยัดเวลานะคะ หลักการนะคะ คือเราก็หาอะไรที่บ้านๆเรานี่แหละค่ะ อันนี้เป็นกะละมังใช่ไหมคะที่มันจะสามารถมีพื้นที่มีความสูงที่จะเก็บหม้อได้ปิดหม้อได้สนิทนะคะ แล้วก็เอาอะไรที่เป็นบ้านๆเรานี่แหละค่ะ ฟองน้ำกระดาษนะคะ โฟม แล้วก็ตรงก้นก็ปูด้วยกล่องกระดาษ เพื่อที่จะไม่ให้ความร้อนมันทำให้ตัวถังเราอะเสียนะคะกันความร้อนเอาไว้ ตัวนี้แหละค่ะ ก็หาอะไรที่บ้านๆเรามีก็เป็นอันว่าใช้ได้นะคะ ตัวนี้จะช่วยเราเก็บความร้อน ลักษณะของตุ๊กจะมีแบบนี้นะคะ อันนี้คือหม้อไซส์หนึ่งหนึ่งไซส์นะคะ เสร็จแล้วหม้อตุ๊กเนี่ยพอต้มเสร็จแล้วจะเอามาวางเนี่ย ดูนะคะ มันจะมีหลวม มันจะมีพื้นที่เหลือเห็นไหมคะ ข้างๆมีพื้นที่เหลือ มันจะใช้ไม่ได้นะคะ ความร้อนมันจะรั่ว เราก็จะใช้วิธีนี้ค่ะ เอาฟองน้ำมาใส่ลงไปนะคะ พอหม้อหม้อวางลงไปปุ๊บเนี่ย มันจะแน่น ความร้อนจะไม่รั่วค่ะนะคะ อันนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นหม้อเล็กกว่าใบนี้ ตุ๊กก็จะมีฟองน้ำอีกชิ้นหนึ่งประกบลงไป นี่ฮะ ตัวหม้อก็จะเล็กลง เราจะทำได้ใช้หม้อได้สามไซส์นะคะ พอเสร็จแล้ว ปิดหม้อ เอาหม้อเวลาต้มเสร็จนะคะ เอาลงไปมันแน่นแล้วใช่ไหมคะ เราก็เอาผ้านี่แหละค่ะ ปิดจะเป็นผ้าขนหนูผ้าอะไรก็ได้นะคะ ที่มันกันความร้อนนะคะ ปิด เสร็จแล้วตุ๊กก็เอาอันเนี้ยค่ะ ที่มันเป็นนุ่นมาปิดทับไปอีกทีหนึ่งเท่านี้ละค่ะ คุณใช้เวลาอีกสองชั่วโมง พอคุณต้มเดือดอีกสองชั่วโมง คุณกินได้ รสชาติอร่อยมากค่ะ อร่อยกว่าคุณต้มเสร็จแล้วเอามากินเลย เท่านี้ละค่ะ ขอบคุณค่ะ